สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถเกรดเดอร์นะฮะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถเกรดเดอร์ของยี่ห้อ MITSUBISHI นะฮะเป็นรุ่น MG500S นั่นเองนะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับนี่นะฮะ MG500 นะฮะก็ถ้าเกิดเทียบกันแบบง่ายๆกับยี่ห้อพวก Cat หรือว่าโคมัสุเนี่ยนะฮะเขาจะเทียบเท่ากับตัว Caterpillar 140นะฮะและถ้าเกิดเทียบกับโคมัสุเนี่ยก็จะเป็นตัว GD 655 นั่นเองนะครับเทียบเท่ากันเลยนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพามาดูสภาพนะฮะรอบคันของเขากันก่อนเลยนะครับเริ่มจากตัวสภาพยางนะฮะของเขาก่อนเลยใกล้มือตัวแล้วนะฮะตัวยางเนี่ยก็แน่นอนนะฮะไซส์นี้เนี่ยก็จะใช้เบอร์ยางนะครับเป็นยางเบอร์ 14.00-24 นั่นเองนะครับหรือว่า 1,400-24 นะตัวนี้นะครับก็จะเป็นไซส์ standard เลยนะฮะของรถเกรดเดอร์ไซส์นี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ใบมีดสภาพใบมีดได้บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะรอยหักรอยร้าวรอยดามของตัวเนี้ยใบมีดเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็พวกสภาพสายนะฮะปั๊มเปิมของเขาเนี่ยนะครับมาแห้งหมดเลยนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะแห้งหมดนะฮะพวกจุดรั่วซึมนะฮะตามสายตามข้อต่อแต่ละจุดเนี่ยไม่มีเลยนะครับเนี่ยนะฮะ แกนกลางนะฮะพวกสายตรงกลางนะครับมาแห้งดีหมดนะฮะตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะเนี่ยนะฮะพวกแท็บภายในนะฮะโอลิงนะครับไม่มีรั่วนะตัวนี้นะครับแห้งดีมากๆนะครับนี่นะฮะ MG 500นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้เครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง6สูบนะครับลูกค้าครับเป็นเครื่อง6สูบนะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ MITSUBISHI นะฮะ 6D 22นะก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานของเจ้าตัว MG 500คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นสภาพนะฮะหน้าตาฝั่งหัวฉีดของเขานะลูกค้าครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นเครื่อง6สูบนะนี่นะฮะ รอนะครับตัวนี้นะครับสวยนะเนี่ยนะครับด้านหลังมันจะตีตาโลโก้ MITSUBISHI แบบนี้เลยนะครับ รอนะครับเดี๋ยวดูสภาพอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ ชิป นี่นะฮะอันนี้เป็นสภาพฝั่งเทอร์โบของเขานะลูกค้าครับ นี่นะครับก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะครับลูกค้าครับก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็เป็นหน้าตาสภาพด้านหลังใบมีดของเขานะครับตัวแขนของเขาเนี่ยก็จะตีโลโก้ MG 500แบบนี้เลยนะครับนี่นะ ฮะตัวโซ่เนี่ยลูกค้าไม่ต้องแปลกใจนะครับอันนี้คือโซ่สำหรับใส่ยางนะครับเพราะว่าบางทีที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีหน้างานที่ใช้กับหน้างานหิมะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีโซ่นะฮะสำหรับใส่ยางนะฮะกันลื่นที่หน้างานติดมาให้นะครับอันนี้เขาก็ไม่ได้เก็บออกนะใส่มาให้แบบนี้เลยนะครับ เดิมๆนะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูภายในกันนิดนึงนะครับ ชึบ นี่นะครับ ครับ นี่นะครับสภาพหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับเบาะเนี่ยเขามีมาให้2ที่นั่งนะก็อย่างที่ได้บอกไปนะฮะบางทีหน้างานแต่ละบางทีหน้างานเขาเนี่ยมันจะมีหน้างานที่เป็นหิมะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีหน้างานที่เป็นหิมะเนี่ยหิมะนะฮะเขาจะกลบหมดทุกพื้นที่เลยซึ่งบางทีเนี่ยจะต้องมีคนสำหรับนั่งมองริมทางนะฮะการตกถนนเนี่ยเอาไว้คนหนึ่งนะครับแล้วก็คนขับคนหนึ่งนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของเบาะที่มี2ที่นั่งแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับเนี่ยนะฮะ feeling ก็จะประมาณนี้นะครับตัวเกียร์เนี่ยเขามีมาให้ทั้งหมด8เกียร์นะเดินหน้า8แล้วก็ถอยหลัง8ตามนี้เลยนะครับนี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวลอง control คร่าวๆกันหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นตัวยกขึ้นนะฮะฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ยกขึ้นฝั่งขวานะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวสไลด์นะครับขวานะฮะสไลด์ซ้ายนะครับ นี่นะฮะ ก็ใช้ได้ปกตินะอันนี้บิดล้อนะครับ ขวาซ้ายนะฮะ อันนี้บิดเอวนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบเอวอ่อนนะลูกค้าครับก็ถือว่าค่อนข้างเป็นปีที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะพวกเอวอ่อนเนี่ยถ้าเกิดเป็นปีเก่าๆจะไม่มีนะครับเขาจะเป็นเอวแข็งนะแต่ว่าตัวนี้เป็นเอวอ่อนนะครับนี่บิดเลี้ยวล้อได้นะครับก็ถือว่าดีมากๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดหน้างานแบบมีพื้นที่แบบเข้าซอกเข้าซอยอะไรพวกนี้มันจะบิดเลี้ยวได้ดีกว่านะครับต่อมานะฮะความหงายบุ้งนะครับไม่ใช่บุ้งกี่ขอไปความหมายใบมีดนะครับเนี่ยนะฮะ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่จะเป็นฝั่งตัวฝั่งซ้ายนะฮะขึ้นลงตะกี้ที่ให้ดูตะกี้นะครับแล้วก็บิดใบมีดนะฮะขวาซ้ายนะครับ นี่นะฮะ วันนี้ก็เอียงนะครับตัวใบมีดนะฮะซ้ายขวานะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราไม่มีนะครับตัวนี้เป็นตัว control สำหรับ ripper นะซึ่งตัวนี้เขาไม่ได้ติดมานะครับแต่ว่าลาย control สำหรับ ripper เนี่ยก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่มี ripper นะฮะก็สามารถไปติดเพิ่มได้นะตัวนี้นะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวมาลองเกียร์คร่าวๆให้ดูนะครับเกียร์หน้าถอยหลังนะแต่ว่าอาจจะไม่ลองลากเต็มตีดนะฮะเต็มระบบ8เกียร์นะเพราะว่าหน้างานเนี่ยมันค่อนข้างแคบนะครับลากไม่ไหวนะครับก็เดี๋ยวลองคร่าวๆนะฮะสัก 2-3 เกียร์นะนี่นะฮะเดี๋ยวเดินหน้านะครับชึบ ทีละเกียร์นะครับ พื้นที่ก็แคบเหลือเกินนะลูกค้าครับยกใบมีดขึ้นก่อนนะฮะ นี่ในส่วนของพวก control พวกนี้เนี่ยนะฮะก็อย่างที่ได้ลองไปให้ดูตะกี้นะก็คือใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเหลือเกียร์นะครับ นี่ เหลือหน้านะครับชึบ เหลือหลังนะครับ รถมานะครับ ที่แคบนะฮะต้องค่อยๆไปนะครับอาจจะแบบว่าลองไม่ได้ปืดปาดมากนะลูกค้าครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนะฮะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับก็ใช้งานได้ปกติหมดนะตัวนี้นะครับ ข้างหลังก็มีรถมาเรื่อยๆเลยนะครับต้องระวังกันนิดนึงนะครับ โอเค ครับ นะครับ อันนี้เดินหน้าเกียร์2นะครับไปเกียร์3นะครับ เกียร์4นะครับ5นะครับ6 7 8นะครับ <laughs> ลากไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถอยหลังกันบ้างนะครับ นี่นะฮะ2นะครับ3นะครับ4นะฮะไปเลยนะครับ5นะฮะ6 7นะฮะแล้วก็8นะครับ นี่นะครับก็ไปได้ทุกเกียร์นะลูกค้าครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องรอให้รอบเขาแบบว่าได้นิดนึงนะลูกค้าค่อยเปลี่ยนนะครับแต่ว่าเราพื้นที่ไม่พอนะฮะก็เลยลากแบบนี้ไปเลยแต่ว่าเครื่องเนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้แน่นดีมากๆเพราะว่าเครื่องเขาก็ไม่ได้ดับนะลูกค้าครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับพวกแรงเกียร์แรงเครื่องเนี่ยยังทำงานได้แน่นแรงดีมากๆนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการนะฮะพาชมนะครับสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test ระบบเบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว Mitsubishi นะฮะ MG500 คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบเต็มระบบนะฮะให้ลูกค้าได้เห็นภาพเป็นกว้างของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะแห้งสวยทั้งคันเลยนะครับแล้วก็พวกแรงเกียร์นะฮะเครื่องนะฮะแล้วก็ระบบปั๊มไฮดรอลิกของเขาเนี่ยมาแน่นแรงดีหมดเลยครบหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะก็สามารถติดต่อเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัว Mitsubishi MG500 S คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ